ดีครับ วันนี้พาเข้าชมที่ดินผ่อนได้ใกล้เมืองนครนายกอีกหนึ่งโครงการนะครับ นี่เลยอัปเดตหน้างานให้นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยปรับถมให้อยู่นะครับโซนด้านหน้าก็ปรับถมไปแล้วบ้างบางส่วนนะ ถ้าใครเน้นค้าขายก็จะแนะนำแปลงโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ เนื้อที่เริ่มต้น 100 ตารางวาครับ โอ้โห ถนนเรายกสาธารณะกว้างขวางเลยวันนี้อากาศดี เย็นสบายมากครับ ถนนกว้างแล้วก็ถมให้ฟรีนะครับ น้ำไฟมีให้ ท่านไหนอาจจะใช้เงื่อนไขแบบเงินผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ ระยะเวลาเราให้นานมากนะครับ 36 เดือนหรือว่า 3 ปีนะครับทำสัญญา 100,000 บาทนะครับ ที่เหลือก็ผ่อนจ่ายระยะเวลา 36 เดือนไม่มีดอกเบี้ยนะทำสัญญาเสร็จเข้าใช้พื้นที่ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ถนนขึ้นโครงอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บางโซนนะครับ เริ่มปรับถมแล้วเนาะนี่เลย ก็ถมให้ฟรีทุกแปลงเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดนครนายกอยู่ตรงเนี้ยประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้กับวัดมณีวงศ์นครนายกนะโหบรรยากาศร่มรื่นมากสังเกตด้านหลังครับรถก็จะผ่านตลอดเวลาเนาะโซนด้านหน้าโครงการนะครับที่ติดถนนลาดยางเนาะค้าขายได้พักผ่อนได้ครับ เก็บทำกำไรได้นะครับโฉนดคุดแดงด้วยนะครับ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยครับ บรรยากาศดีนะ นี่เลยท่านไหนสนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูโซนด้านหลังโครงการครับ วันนี้พาเดินชมยาวๆกันไปเลยเนาะโซนด้านหลังโครงการก็เป็นอีกหนึ่งทำเลที่ติดคลองน้ำนะ ติดคลองน้ำสาธารณะ ไว้พักผ่อนนะ มีอยู่ 2 แปลงนะครับที่ติดกับคลองน้ำโอ้บรรยากาศดี แล้วก็จะมีโซนบางโซนนะครับ ติดกับลำรางน้ำด้วยนะไปเดี๋ยวไปดูโซนด้านหลังกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนด้านท้ายโครงการนะครับ ก็จะมีติดกับคลองน้ำสาธารณะด้วยนะครับ มีถนนลาดยางเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งนะครับ ด้านท้ายโครงการมีอยู่ 2 แปลงนะครับ โอ้โห วิวกำลังดีเลยนะ เนี่ยถนนสาธารณะตัดผ่านทุกแปลงด้วยนะครับ แปลงนี้พิเศษนะ มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ ดูด้านหน้าโครงการครับ ก็จะมองเห็นเป็นวิวเขาด้วยนะครับ เห็นไหมค่อนข้างสวยเลยนะ ขนาดเนื้อที่เริ่มต้น 100 ตารางวาครับ แล้วก็แปลงเงินผ่อนนะครับ เริ่มต้นที่ 105 ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง 525,000 บาทเท่านั้นเองครับ สดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะ ฟรีดอกเบี้ยนะครับ ระยะเวลาผ่อน 36 เดือนนะทำสัญญาเสร็จสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลย ถ้าไหนสนใจแวะเข้ามาชมได้ครับ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายกครับ ติดต่อ 0659098115 ครับ หรือว่าจะแอดไลน์ผ่านเบอร์ผมเลยก็ได้เนาะ แวะเข้ามาชมโครงการกันก่อนครับ ถูกใจขาดเหลือตรงไหน คุยกันได้ทุกเงื่อนไขครับ ติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยครับ